เมายาบ้าแล้วขับรถกระบะด้วยนะ
หนัก หนักเลย ครับ
ไปเติมน้ำมันบอกเฮ้ยน้องเต็มถังเลย1,000 กว่าบาทพนักงานก็เติมให้เต็มถังหลังจากนั้นเฮ้ยไม่มีเงินขับรถหนีค่ะซิ่งเตลิดเปิดเปิงไปชนชาวบ้านชาวช่องเขาชนตั้งแต่รถตำรวจชนรถสองแถวได้รับบาดเจ็บกันระนาวเลยค่ะผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะนี่เป็นภาพของรถกระบะที่มีพระเป็นคนขับ
ครับ
ก็มาเติมน้ำมันพนักงานก็เติมให้ใช่ค่ะ
มารูปเดียวใช่ไหมครับ
ชื่อว่าพระสุเทพพาธาอายุ 48 ปี ขับรถกระบะเข้ามาเติมน้ำมันเต็มถัง
โอ้โฮ
หลังจากที่เติมเสร็จพนักงานบอก 1,650 บาทครับ
ครับ
พระสุเทพหาเงินเอาไม่มี
อ้าว
ขับรถหนีเลยค่ะจังหวะนี้ขับรถหนีไปแล้วนะคะไม่จ่ายตังค์เด็กปั๊มตกใจพยายามวิ่งตามแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เพราะนี่ค่ะจังหวะนี้ ถ้าไม่จ่ายเด็กปั๊มต้องจ่ายเองนะคะ
อุ๊ย วิ่งหนี
พระสุเทพนะคะซิ่งรถกระบะฝ่าไฟแดงมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองมหาสารคามค่ะจากนั้นโอ้โหนี่คันแรก
โอ้โฮ
ชนรถจักรยานยนต์ของตำรวจตำรวจได้รับบาดเจ็บนะคะหลังจากนั้นแกพุ่งต่อค่ะ
ครับ
แกหนีไปจนไปชนกับท้ายรถสองแถวแต่อันนี้ไปไม่ได้แล้วเพราะสภาพคือยับเยินข้างหน้าเนี่ยล้อบิดเลยอะ
โอ้ โอ้โฮมันไปต่อไม่ได้ครับ
หัวบิดไปเลยใช่ค่ะเนี่ยหลังจากนั้นแกลงมาจากรถสองแถวแล้ววิ่งหนีค่ะซึ่งจังหวะนี้ล่ะค่ะพระสุเทพวิ่งหนีเต็มแรงแต่พลเมืองดีนั้นสามารถจับกุมตัวไว้ได้ค่ะ อันนี้คือเมื่อวานฝนตกนะ
ครับแล้วถนนลื่นด้วยไง
แอบโปนิดนึงไม่ใช่ฉี่คือแกบอกว่าแกปวดฉี่
อ๋อแต่ยังไม่ทันได้ฉี่
อันนี้ไม่ได้ฉี่ราดนะฝนมันตกเฉยๆณัฐวิปุลล่าเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันแกก็เล่าบอกว่าพระเนี่ยมาเติมน้ำมันอย่างที่ว่าแล้วก็บอกเต็มถังหลังจากนั้นก็ไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ตามภาพเลยขับรถหนีนะคะก่อนจะมาจับได้ที่หน้าศาลหลักเมือง
ครับ โอ้โฮ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
มีจริงเลย
ตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามคุมตัวพระสุเทพไปที่โรงพักค่ะหาเสื้อผ้าให้เปลี่ยนก่อนนะคะก่อนที่จะให้ลาสิกขาต่อหน้าพระพุทธรูปตรวจค้นในย่ามไปเจอยาบ้า2 เม็ดสอบปากคำตอนนี้เป็นนายแล้วนะลาสิกขาแล้วชื่อนายสุเทพนี่ไงในย่ามมียาบ้า
ครับ
แกบอกว่าจริงๆแล้วแกบวชมาได้ประมาณ10 ปีแล้วนะ
โอ้โฮนานนะ
อยู่เพชรบูรณ์แล้วถามว่าจะไปไหนจะไปหาลูกชายที่บวชเป็นสามเณรอยู่วัดไหนอะแกตอบเนี่ยค่อนข้างที่จะฟังไม่ค่อยชัดเจน
ครับ
หาลูกชาย
ครับ
ลูกชายอยู่ไหน
อยู่วัดนั่นนะครับ
วัดใดก่อน
วัดที่
วัด นี่แหละ
บอกสู้กัน
ไหนล่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อเอาเดี๋ยวถามกันนี่นะน้ำมันคือบ่เติมเติมแล้วคือบ่จ่ายเขา
บ่มีตัง
เอาเต
ครับเลยกลับเพชรบูรณ์นะครับ
อ๋อบ่มีตัง
บ่แพงผมย่างไปกัน
ถามจริง
นี่เด็กกำลังเทพลุกขึ้นมาสนดำ
เหรอ กี่เม็ดกี่เม็ด ก่อนหน้านั้นนะกี่เม็ด
ต้องมีเม็ดเดียวนี้ครับ
ก่อนหน้านั้น
บ่มีครับกระโดดเยียบผมถ่าย
เหรอ
ครับ
อ๋อ
แล้ว ได้เจอลูกชายไหม
ยังครับ
อะไรทำไม
ยังไม่ได้เจอ
ครับ
หลงทางอยู่สารคาม2 วัน
โอ้โหจากเพชรบูรณ์มาสารคาม
ใช่ แล้วแกก็บอกด้วยนะว่าคือตอนจังหวะที่แกชนตำรวจเนี่ยเพราะอะไรก้มเสพยาบ้าอยู่
อ๋อ
เลยซีดๆที่จมูกไม่รู้ว่าเสพยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแน่นอนถามว่าซื้อยาบ้ามา2
ครับ อืม
เม็ดราคาเท่าไหร่ซื้อแพงนะ100แน่
2 เม็ดก็เม็ดละ50 บาท
เม็ดละ50 บาทนะคะถามว่าเอาเงินมาจากไหนทำไมมีเงินซื้อยาบ้าแต่ไม่มีเงินเติมน้ำมันแกบอกอ๋อเอาเงินจากญาติโยมถวายมาซื้อยาบ้าเสพนี่แหละนะคะ
โอ้โห ศรัทธาญาติโยมหมดไปกับคนที่แบบไม่รู้จักพอ เอาเงินจากญาติโยมไปเสพยาอีก
ค่ะ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ